สองก้อนนี้สิคะใหญ่มากเลยค่ะ เป็นหินที่แกะสลักนะคะ แกะสลัก ใหญ่มากเลยนะคะ หินแท่งทึบ สองแท่งเนี่ยนะคะดูสิคะ บึกเลยค่ะบึกเลยค่ะ ชั่วกัปชั่วกัลป์นะคะ เวลาที่เห็นหินแล้วก็นึกถึงคำว่ากัปป์นะคะ คำว่ากัปป์ก็คือกว้าง 16 กิโล ยาว 16 กิโล ลึก 16 กิโลค่ะ ทุกเอาผ้าบางๆ เท่าควันไฟลูบค่ะ ลูบจนกระทั่งภูเขาแท่งทึบที่กว้างยาวลึก 16 กิโลเนี่ย ราบเรียบเท่ากับพื้นนั่นเลยค่ะ เรียกว่าหนึ่งกัปป์ค่ะ มันยาวนานแค่ไหน ยาวมากเลยค่ะ ยาวนานมากเลยค่ะ ชั่วกัปชั่วกัลป์ ทำดีก็จะยาวนานค่ะ รับผลดียาวนาน ทำชั่วทำไม่ดีก็จะรับผลยาวนาน เป็นชั่วกัปชั่วกัลป์เลยนะคะ คำว่ากัปว่ากัลป์ก็อย่างนี้แหละค่ะ